สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครับมาเปลี่ยนบรรยากาศกันสักหน่อยครับ ผมพาเพื่อนๆมาดูเกมสนุกๆ เกมนี้กันนะครับ ชื่อว่า Pixel Painter ครับ เป็นเกมออกแนวศิลปะจิตรกรวาดรูปอะไรประมาณนี้แหละ ซึ่งถึงแม้เพื่อนๆจะไม่เก่งทางด้านวาดรูปเลยก็ตาม ก็สามารถเล่นเกมนี้ได้สนุก อันนี้แน่นอนครับ เพราะว่าผมก็วาดกากเหมือนกัน <laughs> โอเคครับ ส่วนวิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรมากครับ เราต้องวาดรูปตามหัวข้อที่มันกำหนดมาเท่านั้นแหละ แล้วก็มีเวลาวาดรูปแค่ สี่ นาทีเท่านั้นครับ ถ้ารูปใครเนี่ยโดนใจที่สุดก็จะได้รับการโหวตจากเพื่อนๆในห้องนั่นเอง เราก็เป็นผู้ชนะก็จะได้พวกหัวใจหรือว่าหินสีฟ้าเนี่ยเอามาซื้อของซื้อชุดแต่งแฟชั่นได้นั่นเอง โอเค ไปดูกันครับคร่าวๆนะตัวอย่างการเล่นนะครับ นี่เข้าห้องมาแล้วครับ ห้องนี้มี สิบสอง คนนะครับผม ก็มีหัวข้ออยู่เห็นไหมครับเนี่ยหัวข้อเนี่ยมันจะสลับสลับไปเรื่อยครับ ยังไม่ชัดเจนครับ พระคนบ้าที่ใส่หันหินก็คือว่าหัวข้อพวกนี้เราต้องวาดให้ใกล้เคียงที่สุด หรือว่าวาดให้ตรงที่สุด แบบไหนก็ได้ครับ ถ้าถูกใจเพื่อนๆในห้องเนี่ยเราจะได้รับการโหวตแน่นอนนะครับ ยุง โอ้ยวาดยังไงเนี่ย ต้องวาดยุงภายใน สี่ นาทีครับ ดูนะครับผมอ่ะเปลี่ยนสีสักหน่อยครับ แล้วก็เลือกอ่ะเครื่องมือด้านล่างครับ ยุงเอ้ย ยุงวาดไงวะ อ่ะลองดูเนี่ยครับ ก็คือว่าเกมเนี้ยมันจะวาดรูปแนวอ่าแปดบิตใช่ไหมเออ มันจะเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ดูสิ รอบๆตัวเราครับ เพื่อนๆก็วาดเช่นกันเห็นไหม เราก็แอบส่องเพื่อนๆวาดได้ด้วย <laughs> ไม่เป็นไรครับ เราไม่ลอกครับ แต่ว่า อ่า ยุงเนี่ยรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงวะ เฮ้ย อย่างนี้เปล่าวะ <laughs> อ่ะ เกินเกินลบสักหน่อยครับ วิธีการวาดไม่ยากครับ ตอนเราเข้าเกมครั้งแรกเนี่ยมันจะมี อ่า tutorial สอนนะครับผม อึ๊บ นี่ยุงของผมนะครับ เป็นไงล่ะ ยุงหรือแมลงปอวันนี้ <laughs> บอกเลย อ่า สนุก ลองมาเล่นเองแล้วจะรู้ครับว่าสนุกยังไงครับ เนี่ยวาดรูปกากก็สนุกครับ แต่ว่าถ้าใครแบบว่ามีหัวทางด้านศิลปะเนี่ย จะได้เปรียบมากเลยเกมเนี้ย บอกเลยครับได้เปรียบมาก ยุงอะไรวะเนี่ย เออ ยุงต้องปากแหลมๆแบบนี้สิ เอาใหม่ เอาใหม่ ลบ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  <laughs> มีการลอกด้วยเว้ยเฮ้ย อึ๊บ อ่า ลบนะครับผม อ่า ยุงต้องปากแหลมๆเพื่อที่จะดูดเลือดใช่ไหมอึ๊บ ไปเลยแหลมเปี้ยว อ่า ใครแล้วเป็นไงล่ะ ว่าแต่ยุงมันสีอะไรวะ อ่า ลงสีซะหน่อยครับ สีเทาเหรอ อ่า สีเทา มั่วเลย <laughs> ก็คือเราจะวาดยังไงก็ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเวลาหมดสี่นาทีเนี่ย มันจะเป็นยังไงครับ มันบทแบบไหนกันนะครับผม เพื่อนๆบางคนก็อาจจะเคยเล่นแล้วมั้ง ใช่ไหม ต้องมีบางคนที่เคยเล่นแล้วล่ะ นี่ อย่างนี้แล้วกันนะฮะ อืม สวยยังวะ บางคนเนี่ยจะมีเล่นสีด้วยนะครับ ก็คือออกแนวแรงเงาอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่เก่งครับ ผมได้แต่ลูกๆแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ สีเดียวโดดๆเลยครับ สรุปคือมันเหมือนยุงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เฮ้ชื่อผมอยู่นี่ครับ นี่คือเรื่องของผมนะครับผม เหลือเวลาวาดอีกสองนาทีเท่านั้น อืม คนอื่นเป็นไงบ้าง โอ้ย คนนี้แม่งสุดยอดว่ะ สงสัยคนนี้จะได้โหวตคะแนนเยอะแน่เลยครับ มีคนโหวตให้เขาเยอะแน่ๆครับ ถ้าใครวาดห่วยๆก็จะได้คะแนนน้อยหน่อยครับ อันนี้ยุงหรือผึ้งวะเนี่ย <laughs> วาดแต่คนอื่นครับมาดูรูปตัวเองเนี่ยเหมือนตัว <laughs> หรือคุณเฮ้ยมียุงมีขาววะอ่ะเติมสักหน่อยครับอ่ะเปลี่ยนสีครับเอ๊บอ่าวาดขา ยุงมีขาววะเนี่ย อ่ะเออ เติมขานิดนึงนะฮะเอ๊บเอ๊บมา เอออ่ะเติมรายละเอียดนิดหน่อยครับเผื่อจะได้คะแนนเพิ่มนะครับผมเอ๊บอ่าเอ๊บเครื่องมือการวาดก็อยู่ด้านล่างนี่นะครับ เนี่ย มีอยู่แค่นี้เลยครับ ซึ่งถ้าเราวาดช้าไม่ได้นะครับ เวลามันจำกัดนะครับผม ถ้าเวลาหมดก็คือจบเลยนะ ดูนะครับ เหลือเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้น โอ้ยคนนี้เด็ดมากเลยผมชอบมากเลยครับแหมคนนี้ลอกแน่นอนเนี่ย ลอกคนขวาเนี่ย แต่ชื่อเขานี่ไม่ธรรมดาครับ <laughs> สีแหบดันให้ผวนซะด้วยครับ แหมไม่ผวนได้ไหมเฮ้ย คนนี้ก็ดีนะเนี่ยแต่ละคนนะครับทำไมหมุนไม่ได้วะ โทษทีแป๊บนึง เล่นในคอมไม่ค่อยถนัดครับ ไม่เป็นไร แต่เล่นในคอมก็วาดได้ดีนะฮะ เล่นในมือถือก็อีกแบบหนึ่งนะครับผม อีกความรู้สึกหนึ่งครับ เกมนี้โหลดฟรีนะครับผม มันฟรีแต่มีข้อเสียตรงที่โฆษณาอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ อันนี้ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆรำคาญใจนิดนึง โอเคไม่เป็นไรครับ อ่ะจะหมดเวลาแล้วนะ เฮ้ย คนนี้มันไม่วาดวะเนี่ย สงสัยไปขี้มั้ง <laughs> เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย ยุงหรือสมองวะเนี่ย อืม โอเค จะหมดเวลาแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้คะแนนจากเพื่อนๆหรือเปล่าครับ เพื่อนๆจะโหวตให้ผมไหมอะไรเงี้ย โอเค สิบวิสุดท้ายครับ นะ นะ เดี๋ยวเล่นดีกว่า อืม เอาละครับผม อ่า สี่รูปแรกครับ โหวตให้ใคร ผมชอบซ้ายบนครับพี่ดำ อ่า โหวตให้พี่ดำปุ๊บ อ่า สองหัวใจแล้วเห็นไหม สองหัวใจแล้วครับ โอ้ย พี่ดำนำโด่งเลยครับ สาม สามต่อสองต่อหนึ่งครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แดงๆ มาแล้วลูกของผมครับ อยู่ขวาล่าง ใครจะโหวตให้เปล่า เราไม่สามารถโหวตให้ตัวเองได้นะ เนี่ย เห็นไหม โหวตไม่ได้ครับ เราต้องโหวตให้คนอื่นนะครับผม โอ้ คนนี้แม่งสุดยอดอ่ะ อ่ะ ให้ไป โอ้ สี่หัวใจเลยอ่ะ โอ้ มีมือ มีแขนด้วยครับ เหมือนมาก อืม คนนี้ดีกว่านะ คนเดิมนะ เจ๋งสุด อ่ะ ให้ไปเลยครับ โอ้ ชนะขาดเห็นไหม ชนะขาดครับ คนนี้ได้แน่นอน ผมก็ไม่ได้เลยเลย ไม่ <laughs> เป็นไรครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตาต่อไปกันนะครับ ว่าหัวข้อนะครับ มันจะ อ่า ออกมาในรูปแบบไหนนะครับผม อ่า อ่ะ รอบต่อไปครับ มา เหลือสิบสามวิสิบสองวิครับถึงจะเริ่มรอบต่อไปอ่ะสิบห้าวิครับแปลว่ามีคนออกมั้ง หัวข้อต่อไปครับแตงโม ต้องวาดแตงโมให้เหมือนนะครับผมก็จะได้คะแนนไป วาดยังไงก็ได้ครับตามจินตนาการของเพื่อนๆเลยครับ บอกเลยว่าตั้งแต่เล่นมาประมาณวันหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าฝีมือของผมเนี่ยเหมือนเด็กประถม <laughs> วาดไม่สวยอ่ะวาดไม่สวยแต่สนุกนะสนุกนะครับ แบบว่าวาดกากๆแล้วมันก็ฮาดีอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่ได้เริ่มสักทีเนี่ย ดูครับรอเวลาถอยหลังนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้จะเล่นสนุกมากถ้ามีเพื่อนๆในชีวิตจริงมาเล่นด้วยครับสร้างห้องเล่นกันเองนะครับผม แล้วก็อะไร เล่นไปด้วยพูดไปด้วยกันเนี่ยข้างๆกันก็ได้ครับหรือว่าเล่นผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้แบบว่า ทีมอะไรวะ TeamSpeak ใช่ไหมเรียกไม่ค่อยถูกเว้ยโอเคแตงโมวาดแตงโมกัน รูปวงกลมครับปึ๊บ อ่ามาแล้วแตงโมผมนะ เฮ้ยยังไงดีวะ แตงโมมันต้องมีลายใช่ไหม สักครู่นะครับปึ๊บเอ้ย ยังใช้เครื่องมือไม่ค่อยคล่องครับปึ๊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 บเฮ้ยใช่ป่าวะ แตงโมลายอย่างงี้ป่าวะ <laughs> ลืม เอ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่แตงโมหรือรูปโลกเนี่ย เริ่มไม่มั่นใจครับอ่ะ เดี๋ยวค่อยลงสีหลังฮะ นี่ครับรอบนี้ผมจะไม่ลอกใครครับอ่ะลงสีดู ลงสีครับอ่ะแตงโมสีเข้มๆหน่อยบอกวะอ่ะปึ๊บอุ๊ยเข้มไปมาเปลี่ยนสีเป็นสีครับ ปึ๊บโอเคอันนี้กำลังดีครับ อ่ะสลับสีซะหน่อยครับ <laughs> ลองดู หัวทางด้านศิลปะนี่ไม่มีเลยจริงๆเฮ้ยมันใช่แตงโมเลยเนี่ยโอเคพอได้อยู่นะ อ่ะอีกอันนึงครับผม ปึ๊บ อืมเอ้าลืมเปลี่ยนสีกลับเวรกรรม สักครู่สักครู่ ฮึบอ่าขอเป็นครึ่งแตงโมแล้วกัน อ่ายังลบยังลบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฮึบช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 ึบ อ่าข้อเสียงยางลบก็คือลบได้ทีละนิดนะครับผมเห็นไหมมันลบได้ทีละจุดนะครับเกมนี้มันวาดแนวแปดบิตนะฮะผม อ่าผมจะวาดแตงโมครึ่งเหมือนคนข้างๆเลยครับแต่ว่าคนละแบบกันนะครับมาดูแตงโมผมกันว่าหน้าตาออกมาจะเป็นยังไง <laughs> เฮ้ยมึงลบดิวะ เออต้องค่อยๆลบครับเอาจุดให้โดนนะครับอ่ะโอเคโอเคโอเค เส้นตรงอ่ะเส้นตรงนะครับฮึบ ชุบ อ่าแล้วก็ วาดเองเลยปึ๊บ โอเคแต่ว่าครึ่งอันนี้มัน มันอันเล็กจังเลยอะ <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บอ่ามาเล็ดแตงโมหน่อยครับใส่จุดเข้าไป ปึ๊บ บอกเลยว่าเกมนี้ถ้าแคสกับเพื่อนๆอ่าในช anel อื่นนะน่าจะสนุกครับผมคิดว่าน่าจะสนุกครับ ต้องชวนคนอื่นมาแคสด้วยละบอกเลยครับมันแน่นอนนะครับแล้วมาดูฝีมือเพื่อนๆกันว่ามันกากแค่ไหนครับหรือว่าผมกากอยู่คนเดียว <laughs> อ่ะ ฮึบ อ่าแตงโมเอ้ยอันนี้เมลอนแตงโมเนี่ย สีอ่อนไปครับ อะจึ๊บ โอเคมาแล้ว อ่ะ เนี่ย โอ้โหแอบดูแอบดูแอบดู เฮ้ยอันนี้คล้ายๆผมเลย เฮ้ยนี้แตงโมหรือลูกบอลวะเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นลูกเทนนิสนี่หว่า เอ้ยอันนี้ใช้ได้หรือเปล่าวะ อ่าเหลือหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับไอ้ลูกกูอยู่ไหนวะเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่จำลูกตัวเองไม่ได้ <laughs> อ่ะยังไงดีวะ เอาใส่วาดพื้นไปหน่อยแล้วกัน วาดพื้นนี่ไหมเนี่ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ เหลือหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยเกินเกินเกินกดอันดู ฮึบ ชึบ อืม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  อ่าได้แล้วครับพื้น เฮ้ยยังไม่ทันรีบๆหน่อยครับ เอ้ยผิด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 อ่ะปึ๊บ อ่าลงสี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 พื้น ฮึบ ฮึบ อ่ะไม่ลงสีไม่ได้วะเออได้ที เย่อ่ะประมาณนี้แหละอ่ายังไม่เสร็จครับอันนี้ยังไม่เข้าครับฮึบอ่าได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยมันมันก้มไม่ได้แล้วอะเฮ้ยทำไมเป็นงั้นน่ะไม่เป็นไร อึ๊บ เอ้ยผิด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  ว้าจะหมดเวลาแล้ว อ่าโอเค เรียบร้อยเรียบร้อยนี่แตงโมของผมนะฉากสีฟ้าด้วย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหอันนี้มีบาร์รูปแตงโมเฮ้ยแหมความคิดบรรเจิดครับได้โอ้โหได้แป๊บเดียวได้สามหัวใจครับบังอาจมากอ่ะเอาไปอีกอันอืมผมโหวตให้นะฮะ แหมคนนี้ไม่ธรรมดาครับอ่าสีแหบนะครับผม <laughs> มาแล้วลุงผมนะจะได้คะแนนโหวตหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยไม่ได้เลยวะ ฝีมือผมกากขนาดนี้เลยเนี่ยเอาเอาไป โอ้ไม่มีใครให้หัวใจผมเลยดูเด้ แหม่ ตกรอบอีกแล้วนะฮะแล้วไอ้นี่มาจากไหนวะเนี่ยโคตรกากเลยอะ เฮ้ยคนนี้ก็สุดยอดเลยเนี่ย โอ้ดูสิมีแรงเงาสีเข้มสีอ่อนครับไม่ธรรมดาครับ โอ้สุดยอดครับ เท่าที่ผมสังเกตนะคนเล่นเกมนี้จะเป็นอ่าเด็กวัยรุ่นนะครับไม่ถือกับแก่แบบผมหรอก <laughs> ผมชอบรูปเนี้ยอ่ะให้ไป โอ้ชนะขาดเลยครับ เออ บอกเลยครับตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมไม่เคยได้ที่หนึ่งของห้องสักทีครับ <laughs> การันตีความเก่งในการวาดรูปนะครับผม เออ อ่ะโฆษณาครับไม่เป็นไรกดแบ็คไปนะครับ อ่ะลองอีกรูปแล้วกันนะครับผม ก็คือว่าหัวข้อในแต่ละห้องเนี่ยจะเลือกโดยหัวหน้าห้องเท่านั้นนะครับเราสามารถสร้างห้องได้นะครับ แล้วก็ต้องมีอย่างต่ำสี่คนห้องถึงจะรันนะครับผมมีสามคนเล่นไม่ได้นะครับ อ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย หัวข้อ อะไร ดูครับยังไม่จบครับเลือกไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะแรนดอมครับ แท็ด อะไรคือแท็ดวะ มันจะเขียนว่าแพทย์หรือเปล่าวะ เอ้ย แพทย์บอกวะ เอ้ยผิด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  เอ้ยแต่ไปกดเต็มจอโทษที อ่ามาใหม่ครับมาใหม่ สงสัยจะเป็นแพทย์หรือเปล่านี่ผมจะวาดหมอดูนะ ไม่รู้ใครจะวาดเอ้ยไม่ใช่ไม่รู้ใครจะโหวตให้ผมหรือเปล่านะครับ อืม หมอผมนะนี่หูมาแล้วครับ ฮึบ หมอผมต้องใส่แว่นใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บ อ่า เออ อึ๊บ อือหือแว่นกลมมาก มาแล้วนี่หมอหรือโนบิตะวะเนี่ยมาแล้ว <laughs> อ่าหมอต้องมีผ้าปิดปากเออต้องมีผ้าปิดปากนะครับ อ่าเปลี่ยนข้อเอ่อเปลี่ยนเครื่องมือหน่อยครับปึ๊บอ่ามาแล้วผ้าปิดปากนะครับ แล้วก็ อ่ะ ต้องใส่หมวกป่ะวะ อ่ามามาเอ้ยใส่หมวกครับ อันนี้หมอหรือคนโรคจิตนะ <laughs> เหมือนคนโรคจิตเลยวะ อ่ะลงสีเนื้อหน่อยครับลงสีเนื้อหน่อย เนื้อคนเนี่ยวะสีประมาณนี้มั้ง อึ๊บอ่าได้อยู่ได้อยู่ อึ๊บอึ๊บ แม่ อ่าชุดสีขาว ออกแนวนี้แหละขาวขาวฟ้าๆครับมั่วไป เอ้ยไม่เอาอะตาแว่นตาอย่างนั้นไม่ดีครับ อ่าลงสีหูหน่อยครับ ดูคนอื่นวาดหมอวะ เออวาดหมอมันหมดเลยเว้ย อันนี้วาดอะไรวะเนี่ยลูกบอล <laughs> อันนี้วาดเลยจมูกยาวๆแต่น่าจะเป็นคนที่วาดสวยนะคนเนี้ย อืม อันเนี้ยวาดมะเขือเทศ <laughs> เฮ้ยทำไมหมุนไม่ได้วะหมุนขวาไม่ได้ครับงง เออเสื้อกาววาดไงวะ อึ๊บ มา อึ๊บ ต้องมีไอ้ที่ฟังหัวใจเรียกว่าอะไรอ่ะ อึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแน่ <laughs> เวลาตรวจโรคครับหมอจะทาบตรงนี้กับหน้าอกแล้วเพื่อฟัง หัวใจเต้นนะครับ <laughs> ทำไมน่าเกลียดอย่างงี้วะหมออะไรวะเนี่ยเป็นหมอโรคจิตเลย เริ่มไม่รู้เรื่องแล้ว เมื่อกี้ผมใช้สีไหนวะอ่าอันนี้ก็กัน เอ้ย เอาสีขาว เอ้ยผิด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 แหม เอ้ยวาดยากอ่ะ หมอเสื้อแดงได้ไหมเนี่ย <laughs> หมอสีน้ำเงินแล้วกันอ่ะแหม โอ้โหอ้าวเฮ้ยนี่หมอหรือคนรับปริญญาเนี่ยใส่ชุดคุยไปเนี่ยไม่ใช่แล้ว <laughs> เฮ้ยมันวาดบอลกันทำไมวะแททมันแปลว่าอะไรอะแททอะ <laughs> มีคนวาดหมออยู่สองคน <laughs> มีผมกับคนเมื่อกี้นะครับ เฮ้ยถ้าเพื่อนๆที่ดูอยู่ครับ บอกผมทีครับว่าแทสแปลว่าอะไรครับ ผมไม่รู้จริงๆครับแทสเนี่ยสระแอทอทหารตอเต่ายอยักษ์นะฮะ แปลว่าอะไร ลงสีม่วงเลยแล้วกัน ปึ๊บ อ่า ใครที่เก่งศิลปะลองมาเล่นดูนะฮะ สนุกแน่นอนถูกใจแน่นอนนะครับ สีกลืนไปหน่อยครับ เฮ้ยทำไมไม่เทวะ อ่ะ เทละ เรากดค้างประมาณครึ่งวินะครับ มันถึงจะเทให้นะครับ อ่า ได้ละหมอ <laughs> หมอประเทศไหนวะเนี่ย ดูหน้าตาครับ อะไรคือกลมๆ ผมไม่เข้าใจ โอเค หมดเวลานะฮะ นี่ เอฟ ซี พี่แป้งนะครับ เอฟ ซี ซี บิงนะครับผม น้องแป้งสิ ไม่ใช่พี่แป้งครับ ผมแก่กว่าน้องแป้งนะฮะ เฮ้ย แล้วผมจะโหวตอะไรอะ แทสมันคืออะไรอะ จริงๆถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะโหวตใครก็ไม่ต้องโหวตก็ได้นะครับ ปล่อยให้เวลาหมดไปครับ ถ้าไม่มีใครโหวตเลย มันก็จะให้เราโหวตใหม่ทีละสิบวิ สิบห้าวิอะไรเงี้ย นี่หมอผมเป็นไง โอ้โห มีคนโหวตให้คนหนึ่งครับ อ่ะ โอ้ คนล่างได้สามเลยอ่ะ เฮ้ย ได้สามเท่ากัน เดี๋ยวผมจะได้โหวตใหม่ฮะ เพราะว่าเสมอไง งง งง กูก็งง <laughs> แทส งงใช่ไหม อ่ะ เอาคนนี้ชนะไปเลยกัน อ่ะ ให้ไปหมดเลยครับ งง งงดีนะ ลุ้นกันครับว่ารูปผมจะได้รับการโหวตอีกเปล่า นี่ มาแล้ว <laughs> แต่คนนี้ฝีมือดีครับเนี่ย ชัดเจนมาก เฮ้ย ผมได้สองอันแน่ เอาโหวตให้คนนี้แล้วกันแดงๆอ่ะ อ่ะ อ้าว ผมชนะเฉยเลย <laughs> หมอชนะเว้ย โอ้ย ครั้งแรกเลยนะเนี่ย โอ้โห เป็นไงครับ ฝีมือครับ ฝีมือห่วยแตก <laughs> โอเค ขออีกรูปแล้วกันนะ รูปสุดท้ายแล้ว อ่า เพื่อนๆที่ดูแล้ว รู้สึกว่าเกมนี้น่าจะถูกใจเพื่อนๆก็ลองโหลดไปเล่นดูนะครับผม ค้นหาง่ายๆเลยครับ จิตรกรพิกเซล หรือว่าภาษาอังกฤษก็ Pixel อ่า Painter นะครับ เนี่ย จากห้องนี้เราขึ้นข้างบนได้ ลงล่างได้ครับ อีกห้าวิ สี่วิก็จะเริ่มครับ จะได้วาดอะไร รถแทรกเตอร์ อื้อหือ รถแทรกเตอร์ มันยังไงกันเนี่ย อึ๊บ แทรกเตอร์ของผมแล้ว หน้าตาเป็นอย่างงี้ ดู ไงวะ <laughs> แล้วก็ ฮึบ ล้อใหญ่ๆใช่ไหม เออ ล้อใหญ่ เฮ้ย เอาใหม่ดีกว่าวะ <laughs> เริ่มน่าเกลียดครับ อึ๊บ อืม มันว่าต้องใช้จินตนาการแบบขั้นสูงส่งเลยเนี่ย ซึ่งผมก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ อึ๊บ อ่า ล้อใหญ่ๆครับ ใหญ่พอยังวะ เอ๊บ รถแท็กเตอร์ต้องมีไอ้ไอ้นั่นด้วยดีกว่าจอบใช่หรอวะ <laughs> แอบดูแป๊บหนึ่งครับเขาวาดกันยังไงวะ อ่ะ เอ๊บสงสัยอันนี้ผมจะ เน่าครับผมนึกไม่ออกว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ไม่รู้จะวาดออกมายังไงมันถึงจะเหมือนนะครับผม โอ้โห ยากว่ะ ไม่เก่งอ่ะผมไม่เก่งอ่ะก็เลย วาดได้ประมาณเนี้ย <laughs> นี่รถแท็กเตอร์ โฟร์ wheel เนี่ยโอ้โหโคตรใหญ่เลยอ่ะ ช่างมันมั่วไปเลย <laughs> ขำๆครับวาดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเกมนี้ไม่ต้องไม่ต้องเสียใจครับเราได้เล่นใหม่เรื่อยๆครับไม่มี game over แล้วก็อดเล่นตลอดปีตลอดชาติไม่มีครับเล่นได้เรื่อยๆนะครับ เจอ ไม่เหมือนแท็กเตอร์เลยอะ แอบดูชาวบ้านก่อนเว้ย อือหืออือหือแต่ละคนครับโอ้คนนี้วาดใจเลยโอ้โห นี่รถจากดาวอังคารมันเนี่ยมีตรงนี้ใหญ่ด้วย แหมนี่แต่วิจารณ์ชาวบ้านครับดูของตัวเองก็ทุเรศพอกัน แท็กเตอร์มากล้อก็เบี้ยวเนี่ยลงสีล้อใหม่กันหน่อยก็ได้วะ ฮึบ ฮึบ อ่า ปึ๊บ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 นี่ล้อสวยขึ้นนิดนึง อ่ะ ไม่มีหัวทางด้านศิลปะจริงๆของผมเนี่ย อ่าบางวันนะครับเอ้ยไม่ใช่บางวันครับมีครั้งหนึ่งครับผมเล่นมาโอ้โหมีคนที่วาดเก่งนี่ก็วาดเก่งจริงๆครับแบบว่า ไม่รู้จะชนะเขายังไงครับเล่นยังไงก็ได้ที่หนึ่งเงี้ยวาดออกมาตะลึงครับเวลาวาดแค่สี่นาทีแต่วาดได้สวยมากครับ อันนี้ก็ต้องยอมเขาเลยนะฮะ อ่ะลงสีพื้นดินหน่อยอ่ะลืมลืมเลือกถังครับ อือ ทรายครับทราย ว่าอะไรต่อดีอ่ะ <laughs> คิดไม่ออกอ่ะ อึ๊บ อ่าอ่า โอเคครับแท็กเตอร์บ้านไหนวะเนี่ยเออแท็กเตอร์มันต้องมีไอ้จอบๆเนี่ยผมไม่รู้จะว่าไงที่เต็มแล้วขี้เกียจ <laughs> เออวาดก็ได้วะทันไหมเนี่ย เฮ้ยหมุนเนี่ยโอ้มันหมุนขวาไม่ได้วะ อ่ะ อึ๊บ ไม่ทันวะ <laughs> ไม่เอาแล้วเอ้ย เออคนนี้ก็โอเคอยู่นะเนี่ย เพราะว่า อ่ารูปมันเล็กเนี่ย มันวาดยากนะครับ ดูผมวาดเนี่ยโอ้โหไม่สมประกอบเลยครับล้อโคตรใหญ่เลย เนี่ยคนนี้ได้อยู่นะเนี่ยเออคล้ายว่ะมีดินด้วยโอ้โหสุดยอดว่ะ เฮ้ยคนนี้แม่งสุดยอดกว่าดูดิ โอ้เจ๋งว่ะ มีเมฆอีกมีควันหมือเมฆเนี่ยลอยกระจกลอยเงาโอ้โหสุดยอด อันนี้อะไรเนี่ยยอม กูก็ยอมเหมือนกันเจอคนวาดแบบสองคนเมื่อกี้โอ้โห โอ้โหรอบนี้ครับผมได้ที่หนึ่งก็บ้าเลยครับไม่มีทางครับ อันนี้รถแท็กเตอร์จากดาวอังคารอ้าวแหมแซวนิดหน่อยครับเปลี่ยนเลย <laughs> โอเคสิบวิสุดท้าย อืม นี่อะไรเนี่ย <laughs> แท็กเตอร์แบบว่าต้องใช้จินตนาการแบบสูงมากแต่ผมเดาว่าเขาวาดแล้วก็ติดธุระครับก็เลยได้แค่นั้น แล้วผมชอบคนนี้อ่ะเอาไป เอาไปเลยครับหนึ่งเหรียญนะครับผม ว่ามีคนโหวตให้ผมหนึ่งหัวใจด้วยครับดีมาก นะ อ่ะ รอบต่อไป คนนี้ครับอ่ะ อ่ะไปเลยครับ โอ้สามรูปนี้ครับ แทบไม่ได้วาดครับ <laughs> เพราะว่าเขายอมไปแล้ว คนนี้ต้องชนะสิทำไมเขาไม่โหวตกันวะ เอาเสมอซะงั้นเสมอหมด อ่ะ อีกรอบครับอ่ะ เห็นไหมครับพอเสมอมันจะไม่โหวตอีกรอบนะครับ มันไม่ยอมโหวตกันอ้าวดันโหวตให้คนที่ยอมอะไรกันวะเนี่ย งงฮะ จริงคนนี้น่าจะได้ครับมันมีการโหวตแกล้งกันด้วยนะ หรือผมจะแกล้งบ้างอ่ะเอาไปเลย <laughs> ให้คนนี้ชนะดูดิโอ้โหคนนี้อุตส่าห์ว่าแทบตายครับแพ้ <laughs> น่าสงสารครับแหมถ้าเป็นผมเนี่ยโอ้เสียใจแย่ครับวาดตั้งนานครับดันแพ้ไอ้รูปบ้าๆเนี้ยรถแท็กเตอร์นะครับดันชนะดูสิโอ้โห โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ออกไงวะอ่ะออกเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับเกมนี้นะครับผมอ่ะเห็นไหมครับเมื่อผมได้รับการโหวตก็ได้หัวใจมาสิบสี่แล้วก็หินมาหนึ่งอันเนี้ยผมสังเกตว่าถ้าเราชนะเราจะได้มาหนึ่งชิ้นครับซึ่งไอเนี้ยมันสามารถเอาไปซื้อชุดแฟชั่นในเกมได้นั่นเองนะครับเนี่ยเราสามารถเลือกได้ฟรีก็ไม่กี่ชุดหรอกครับเห็นไหม แต่ว่าถ้าเราเลือกชุดสวยๆนะเนี่ยต้องใช้ห้าหินครับเห็นไหม อันนี้ใช้สิบสามหินเห็นไหมสไปเดอร์แมนนะครับผมไอรอนแมนสิบหินอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมก็ลองมาเล่นดูครับใครวาดเก่งๆก็โอ้โหได้เปรียบแน่นอนครับได้หินกันกระจายครับผมแล้วก็ดาวนี่ก็ อ่าเป็นตัวบ่งบอกว่าเราวาดได้เก่งแล้วก็วาดได้ไม่ธรรมดาครับบางคนนี่มีเป็นร้อยเป็นพันนะครับผมซึ่งผมเนี่ยตอนนี้มีสิบสี่เท่านั้นนะครับผม <laughs> โอเคนะครับอ่ะมีอะไรอีกวะก็ปรับเป็นไทยอังกฤษได้ครับเล่นภาษาไทยแหละดีแล้วแล้วก็ปรับความไวของอ่าตอนวาดนะครับผม ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดครับชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็เมื่อเราวาดเสร็จนะมันจะเก็บ save ในแกลเลอรี่ของฉันด้วยนะเนี่ยเห็นไหมครับเมื่อกี้รูปยุงนะครับผมไม่ได้หัวใจเลยสักอันครับมันก็ save ไว้เห็นไหม แตงโมก็ไม่ได้สักอันดูสิ รูปหมอได้ทั้งสิบเนี่ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ย <laughs> หมอแบบเวอร์ๆนะครับก็ถือว่าแปลกครับอันนี้ก็ได้มาห้าอันนะครับผม <laughs> โอเควาดไปสี่รูปนะโอเค ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับดาวน์โหลดฟรีนะครับใน Play Store กับ App Store นะครับโอเคงั้นคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย